สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำฟักทองผัดไข่ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ ตั้งให้น้ำมันร้อนนะคะเพื่อนๆ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ให้ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ กระเทียมจะใช้วิธีหั่นหรือว่าวิธีตำก็ได้นะคะเพื่อนๆ และเมื่อกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ฟักทองนะคะก็นำไปหั่นชิ้นนะคะ และล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ปอกเปลือกนะคะ เปลือกเขาไม่ต้องปอกหมดนะ ถ้าเพื่อนๆปอกเปลือกหมดเดี๋ยวเขาจะเละง่ายนะคะ เมื่อใส่ฟักทองลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทัพพีนะคะ เขี่ยฟักทองไปข้างๆกระทะก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ไก่แค่เลใช้2ลูกนะคะ เมื่อใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ไข่เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ สักประมาณ 2-3 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็คนได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ และตั้งให้เขาเดือดจนฟักทองสุกนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองก็สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ แค่เลจะใส่รสดีลงไปนะคะ ใครจะใช้เป็นผงชูรสก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา รสชาติเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ลองชิมเอานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ใครจะใส่ใบโหระพาเพิ่มความหอมก็ได้นะคะ แต่วันนี้แค่เลไม่ใส่นะคะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ